กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะกับช่วง Smart Kid วิทย์น่ารู้ค่ะ ช่วงที่จะมีเรื่องราววิทยาศาสตร์น่ารู้มาฝากน้องๆนะคะ รวมถึงโครงการในพระราชดำริค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของโลกสีเขียวของเราพี่ก้าวเชื่อว่าน้องๆเนี่ยอยากให้ธรรมชาติอยู่คู่กับโลกของเราเป็นนานๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลต้องช่วยกันรักษา วันนี้พี่แชมป์เลยจะพาไปพบกับโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ผืนป่ากันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพี่แชมป์กันได้เลยนะครับในช่วง Smart Kid วิทย์น่ารู้
ช่วง Smart Kid วิทย์น่ารู้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง Smart Kid วิน่ารู้กับพี่แชมป์สกุลลิมปพานนท์ครับ และในช่วงนี้นะครับพี่แชมป์จะขอน้อมนำนะครับพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ และโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ และสำหรับโครงการนะครับที่พี่แชมป์อยากจะให้น้องๆได้รู้จักในวันนี้นะครับนั่นก็คือโครงการส่งเสริมและพัฒนาพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้น เป็นพืชเศรษฐกิจจังหวัดยะลาครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้นนั้นจะเป็นพืชเศรษฐกิจได้อย่างไร และเรานะครับถ้าเกิดนึกถึงพืชเศรษฐกิจเราก็จะนึกถึงข้าวใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่แชมป์จะมีคำตอบมาให้น้องๆได้ทราบกันว่าพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้นนั้นจะส่งผลในด้านเศรษฐกิจของเราได้อย่างไร ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผืนป่าฮาลาบาลาเป็นป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย และมีแนวเขตป่าเชื่อมติดต่อกันเป็นผืนใหญ่ระหว่างจังหวัดยะลา นราธิวาส และประเทศมาเลเซีย ป่าฮาลาบาลาเป็นป่าดิบชื้นในเขตภูมิศาสตร์อินโดมาลายัน อยู่ในอนุภาคซุนดา เป็นพื้นที่ป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ต่างไปจากพื้นที่ป่าในเขตอื่นๆของประเทศไทย ในปัจจุบันผืนป่าแห่งนี้กำลังถูกคุกคามและบุกรุกทำลายอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความต้องการพื้นที่ทำกินจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการอนุรักษ์คุ้มครองก่อนที่แหล่งพันธุกรรมทางชีวภาพที่สำคัญของชาติจะถูกทำลายต่อไป โดยไม่มีโอกาสกลับคืนมาอีก และมีการบริหารจัดการที่นำไปสู่การมีส่วนร่วมเป็นมิตร และเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถดำเนินการได้โดยการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่ ซึ่งการส่งเสริมและพัฒนาพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้น ให้มีศักยภาพในการพัฒนาให้เป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนนำไปขยายพันธุ์และจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ควบคู่กับการพักผ่อน หาความเพลิดเพลิน และสัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง นับว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยสร้างจิตสำนึกให้นิสิตนักศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไป เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป และวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้การอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้นที่มีค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะพืชสมุนไพร พืชกินได้ ไม้ดอกไม้ประดับ และพืชอื่นๆ เพื่อเป็นแหล่งในการศึกษาและพัฒนาศักยภาพของพันไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจ ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด เพื่อผลิตกล้าไม้แจกจ่ายแก่ราษฎรนำไปปลูกขยายผลในพื้นที่ของราษฎร และนี่แหละครับน้องๆถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ต่อประสบนิกรชาวไทยอย่างแท้จริงนะครับที่พระองค์ท่านนะครับทรงเล็งเห็นนะครับในเรื่องของการรักและหวงแหนผืนป่าของไทยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งต่อนะครับกับจิตสำนึกให้ปวงชนชาวไทยได้หวงแหนกับสิ่งที่เขามีนั่นเองครับและสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็หมดเวลาของพี่แชมป์ลงแล้วในสัปดาห์หน้านะครับพี่แชมป์จะมีความรู้เกี่ยวกับโครงการดีๆอะไรที่จะมาบอกให้กับน้องๆได้ทราบกันแต่ว่าช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพี่แชมป์ขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับพี่ก้าวพี่อ๋อมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะคะ ที่พาเราไปดูโครงการในพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ผืนป่าให้อยู่คู่กับประเทศไทยค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ ในฐานะที่เป็นเด็กไทยทุกคนค่ะ ก็ควรที่จะสืบสานพระราชปณิธาน แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่ากันด้วยนะคะ
ใช่ครับน้องๆคนไหนที่มีวิธีการที่จะช่วยทำให้โลกของเราเป็นสีเขียวได้นานๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาบอกต่อกันได้จะแชทไลน์มาคุยกันก็ได้หรือจะเข้าไปที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ค ของเราที่ Smart Junior Official ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรื่องราวก็เต็มอิ่มไปด้วยสาระความรู้ความสนุกนะคะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะพี่ก้าว
อืม โอ้น้องๆครับเสาร์อาทิตย์หน้าไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งทางช่อง Mcotfamily หมายเลขสิบสี่แล้วกลับมาเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่ถามว่าตามแนวทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริน้ำดีไล่น้ำเสียใช้หลักการวิธีใดในการพัฒนาคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งหลักการตามธรรมชาติแห่งแรงโน้มถ่วงของโลกติดตามรายชื่อผู้โชคดีกันเลยค่ะ
บริษัท อสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทบูมเมอแรงจำกัด ขอน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติแห่งปีชุด ในดวงใจนิรันดร์ภายในบรรจุด้วยเหรียญที่ระลึกในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ เหรียญรัชมังคลาภิเษก เหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญที่ระลึกครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี กล่องสตีลบุ๊กซึ่งบรรจุแผ่น ดี วี ดี บลูเรย์ พร้อมใบรับรองผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง และร้านบูมแมลงทุกสาขาทั่วประเทศ